เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชาวผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมเช้านี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเช้าวันนี้ มาโน่มองขาดนิชิโนะจะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกปีไหน โดยกันที่ทางมาโน่โพกิ้งเผยอากิระนิชิโนะกุนซือนะฮะชาวญี่ปุ่นจะสามารถพาทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้ยังไง มันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและผมก็เป็นแฟนตัวยงของอาจารย์นิชิโนะด้วยนะผมค่อนข้างมั่นใจมาว่าเขาเนี่ยจะพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบหก ได้อย่างแน่นอน ผมหวังว่าแฟนบอลจะสนุกกับเกมและผมเชื่อมาว่าเราจะสามารถช่วยทีมชาติไทยในการเตรียมพร้อมที่ดีสำหรับเกมสำคัญนัดต่อไปที่จะพาพบกับทางอินโดนีเซียนั่นเอง โดยกันนี้มาโน่โพคิงได้พูดถึงการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทางไทยลีกออลสตาร์นะฮะ กับบทบาทกุนซือทีมไทยลีกออลสตาร์ซึ่งทั้งสองทีมจะแข่งขันกันในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางมาโน่บอกเลยว่าเขาจะทำเต็มที่ในการที่จะเป็นโค้ชของทางทีมออลสตาร์นะฮะที่ต้องเจอกับทีมชาติไทยนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้เตรียมตัวซื้อตั๋วกันได้เลย และยังไงผมก็ไปติดแฮชแท็กนะฮะเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จูเนียร์ ซานโต๊สอยากจะแสดงให้เห็นฟุตบอลในแบบมารินอส โดยกันนี้ควันหลงหลังเกมเจลีกที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้นสังกัดธีราทรบุญมาทันบุกไปเอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวไป สี่ต่อศูนย์ โดยจูเนียร์ ซานโต๊สยิง สอง ประตูและก็เป็นประตูที่ สิบ ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ โดยจูเนียร์ ซานโต๊สให้สัมภาษณ์กับทาง Soccer Digest Web นะฮะหลังจบการแข่งขันมาว่าผมอยากขอบคุณพระเจ้านะผมมีความสุขมากเลยลูกแรกเนี่ยคือผมได้บอลจากทักษะส่วนตัวของเอริกลูกที่สองคือบอลทะลักเข้าหน้าผมเตะแล้วก็ยิงเข้าไปทันที โดยซานโต๊สยังกล่าวต่อไปว่าผมเนี่ยคิดจะเล่นให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะเพื่อจะมีส่วนร่วมกับทีมเมื่อผมไม่มีบอลผมพยายามตั้งรับและทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในแดนหน้าเสมออย่างที่บอกไปว่าเมื่อมีโอกาสพยายามก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่เสมอ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขายังกล่าวต่อปิดท้ายด้วยว่าผลงานของทั้งทีมดีมากเลยครับและผมอยากจะแสดงให้เห็นถึงฟุตบอลในแบบมารินอสแบบนี้ในเกมต่อๆไปนั่นเองอ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะจูเนียร์ ซานโต๊สก็บอกเลยว่าเขาเนี่ยอยากจะแสดงอภินิหารแบบนี้ให้เห็นกันอีกครั้งเพราะฉะนั้นแล้วทำเพื่อทีมทำไปเถอะครับดีอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มาริโอเผยเคล็ดลับปลุกเมืองทองไปผงาดที่ทางบุรีรัมย์ โดยเปิดเกมรุกเล่นกันสนุกไม่เครียดนะฮะเมืองทองนั้นต้องไปผงาดที่บุรีรัมย์ให้จงได้ โดยงานนี้นะผมมาริโอยูลอฟสกี้กุนซืออดีตแข้งทีมชาติมาซิโดเนียปลุกทัพกิเลนผยองด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมบุกไปอัดเทโล เอฟ ซี ไป สามต่อหนึ่ง คว้า สาม แต้มประเดิมเกมแรกในฐานะกุนซือของเขาซึ่งเกมต่อไปมาริโอคนนี้มีคิวนำทีมนะฮะออกไปเยือนปราสาทสายฟ้าพบกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้โดยล่าสุดทางมาริโอยูลอฟสกี้เผยเคล็ดลับปลุกเมืองทองเตรียมไปผงาดที่ทางบุรีรัมย์โดยระบุว่าเมืองทองเล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้นเพราะความสุขไม่เครียดเกมรุกนั้นคือโอกาสและทุกคนก็มีเกมรับในตัวอยู่แล้ว เกมหน้าเยือนนะฮะผมบุรีรัมย์นั้นสนุกอย่างแน่นอนเราจะเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามเราต้องการชัยชนะแต่ก็เคารพในคุณภาพของทีมของบุรีรัมย์อยู่นะ โดยเกมที่ดีที่สุดสมัยที่เล่นให้กับทางเมืองทองนั้นคือการเจอกับทางบุรีรัมย์นะฮะแต่การเจอกันครั้งนี้ในฐานะโค้ชผมเชื่อมั่นนักเตะอายุน้อยของทีมแม้ว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่แค่ยี่สิบสี่ปีทุกคนนั้นมีคุณภาพนะ มีความสามารถที่พร้อมจะสู้เมืองทองจะกลับมาอยู่ในที่ที่ควรจะเป็นเมืองทองจะใช้แนวทางเดิมก็คือการเล่นที่สนุกทำเต็มที่ไม่เครียดทุกอย่างมันจะตอบเองเมื่อผลการแข่งขันออกมาถึงแม้จะต้องเจอโค้ชคุณภาพสูงอย่างกาม่าก็ตาม สำหรับทางโปรแกรมนัดต่อไปนะฮะทางกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนั้นมีคิวออกไปเยือนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจะเตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาณสนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์เกรนโอกันนะฮะว่าเขาสามารถทำผลงานได้ดีขนาดไหนต้องรอดูกันต่อไปในอนาคต เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ขุมกำลังเต็มเปี่ยมคว้าบันโดวิชยกระดับทีม โดยกันนี้นะผมทางโบซิดาบันโดวิชนะฮะเซอร์ไพรส์แฟนบอลเป็นอย่างมากเลยโดยเฉพาะแฟนปราสาทสายฟ้า ด้วยการประกาศลาออกนะครับผมจากตำแหน่งโค้ชทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาล่าสุดทางบีทีประจวบ เอฟ ซี ทีมดังแห่งศึกไทยลีกที่มีนักเตะระดับคุณภาพมากมายหลายคนกลายเป็นทีมที่เต็งจะคว้าตัวโบซิดาบันโดวิชนะฮะเข้ามาคุมทัพเพื่อยกระดับทีมเนื่องจากตอนนี้ทางบีทีประจวบนะผมภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะฮะออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ไม่ค่อยดีนักมีผลงานเสมอ สาม แพ้ไป หก ชนะเพียงแค่ หนึ่ง เท่านั้นรั้งอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนก็คือรองบ๊วยและสัญญาของทางโค้ชวังกับทางพีทีประจวบนั้นกำลังจะหมดปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วยังไม่มีทีท่ามาว่าจะมีการขยายสัญญาออกไปแต่อย่างใดซึ่งรายงานล่าสุดนั้นโบซิดาบันโดวิชได้มีการยื่นโปรไฟล์กับทางพีทีประจวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่การตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายและก็ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็อาจจะได้เห็นวนเวียนกันไปเนี่ยครับผมโบซิดาบันโดวิชคนนี้จะไปอยู่พีทีประจวบแน่แท้หรือไม่แต่ผมว่าน่าจะไปอยู่จริงนะฮะงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สองกุนซือเทพทรูแบงคอกเล็งคุมทัพแทนมาโน่ โดยกันนี้นะผมแข้งเทพเล็งนะฮะบันโดวิชกับทางกาม่าเอาไว้แต่ติดเรื่องเซตระบบทีมไว้แล้วโดยกันที่ทางบิ๊กขจรขจรเจียรวนนท์ประธานสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดใจผ่านเพจบีบางปะกงนะฮะหลังการลาออกของทางมาโน่โพคิงที่คุมทีมมาอย่างยาวนานหกปีครึ่ง โดยระบุเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเตรียมการเรื่องของทีมที่จะไม่มีมาโน่มาตั้งแต่ต้นปีแล้วเพราะเขาต้องการจะออกเมื่อจบฤดูกาลที่แล้วแต่เราก็ยังให้โอกาสเขาทำทีมมาเรื่อยๆนะฮะจนผลงานมาถึงที่สุดแล้วและเขาก็รู้ตัวเองดีว่าต้องไปจริงส่วนเรื่องโค้ชคนใหม่ตอนแรกเรามองว่าจะหาโค้ชนอกฝีมือดีรายใหม่ๆเข้ามาทำทีมเหมือนกันแต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้จึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากขณะเดียวกันโค้ชอเล็กซานเดร์กามากับทางโค้ชโบซิดาบันโดวิชนั้นเราก็สนใจแต่พิจารณาแล้วถ้าเอามาตอนนี้คงจะลำบากยุ่งยากเรื่องของระบบต่างๆภายในทีมที่เราเซตไว้หมดแล้วดังนั้นทางเลือกดีที่สุดนะฮะคือการดันแดนนี่ดานิเอเล่ อิมิซิบิเล่โค้ชทีมเยาวชนที่อยู่กับสโมสรมานานขึ้นมาสารงานต่อโค้ชมาโน่ดีกว่าเพราะตัวมีคุณสมบัติทุกอย่างครบถ้วนมี pro license และก็เป็นโค้ชที่สร้างนักเตะเยาวชนระดับคุณภาพขึ้นมาป้อนให้กับทีมชุดใหญ่ของเราในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวดาวรุ่งฝีเท้าดีอย่างณัฐวุฒิสุขสุมไมเคิลชัยธรและอื่นๆอีกมากมายมาจากฝีมือการปั้นของเขาทั้งสิ้นเลยที่สำคัญเจ้าตัวยังเป็นคนที่ทำงานละเอียดนะฮะและน่าจะรู้ดีว่าจุดแข็งของทาง บี ยู ชุดนี้อยู่ตรงไหนโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับที่เป็นปัญหาของโค้ชมาโน่มาโดยตลอดซึ่งแดเนียลคนนี้น่าจะรู้ดีที่สุดว่าเขาต้องแก้ไขยังไงดังนั้นตนจึงอยากจะให้โอกาสเขาทำงานอย่างเต็มตัวทั้งนี้ในปัจจุบันในรายของอเล็กซานเดร์กามาถูกทางบุรีรัมย์นั้นดึงกลับไปคุมทัพกันอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแทนที่โบสดาบันโดเวชที่ว่างงานขณะที่ทางแดนนี่ดานิเอเล่ อินวินซิบิเล่จะประเดิมคุมทรูแบงคอกบุกเยือนนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ในศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ สิบ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้ อ่าแล้วผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางสองกุนซือแข้งเทพทรูแบงคอกนะฮะเล็งคุมทัพแทนมาโน่นะผมดูแล้วเนี่ยคงจะแห้วอย่างแน่นอน เพราะเขาอยากจะใช้คุณแดนนี่ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยในการเสริมสร้างกำลังและก็ไม่ต้องเสียเงินเสียดายทิ้งไปนะฮะให้มาทำในจุดๆนี้แทนดีกว่าเพราะดูแล้วเขาก็สามารถทำได้ไม่แพ้โค้ชของทางชุดใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ พิชารับสุดโล่งใจยิงได้แล้วชูมาริโอทำให้แข้งกิเลนกล้าเล่น โดยกันนี้ควันหลงหลังเกมที่ทาง เอส ซี จี เมืองทองนะฮะบุกชนะโปลิสเทโร เอฟ ซี ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง โดยได้ประตูจากทางวิลเลียนพ็อป สอง ประตูและก็พิชาอุทรา หนึ่ง ประตูทำให้มาริโอยูรอฟสกี้ ประเดิมการคุมทีมกิเลนพยองด้วย สาม แต้มสวยๆเลยทีเดียว โดยกันที่ทางพิชาอุทรานะครับผมตัวรุกคนเก่งของทีมนั้นได้รับโอกาสเป็นตัวจริงและยิงได้ในเกมวันนี้เผยความรู้สึกมาว่ามันเป็นเกมที่ยากลำบากที่ทางโปลิศเทโร เอฟ ซี คือทีมที่แข็งแกร่งแต่เราสามารถเอาชนะพวกเขาได้สำหรับทางประตูที่ทำได้นั้นผมดีใจเป็นอย่างมากเลยนะเพราะมันเป็นการปลดล็อกหลายๆสิ่งหวังว่าต่อจากนี้ไปจะทำผลงานได้ดีขึ้นและสุดท้ายสามคะแนนในวันนี้ผมขอมอบให้แฟนๆเมืองทองทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับเรานั้นเสมอมา ส่วนการทำงานกับทางโค้ชมาริโอนั้นก็ฟรีสไตล์ดีครับเขามีแท็กติกของเขาที่ทำให้นักเตะนั้นกล้าเล่นและเล่นเป็นทีมมากยิ่งขึ้น หานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะการที่ว่าประสบการณ์ของทางมาริโอยูรอฟสกี้นี้เขาก็นำมาใช้ในเกิดขึ้นจริงและเด็กๆนั้นก็เห็นจริงและกล้าเล่นจริงผลงานก็เลยออกมาดีแบบนี้นั่นเองครับเดี๋ยวมารอดูในนัดหน้านะฮะที่ทางเมืองทองนั้นต้องเจอกับทางปราสาทสายฟ้าว่าจะดีแบบนี้อีกไหมต้องรอลุ้นกันครับ และนี่ก็เป็นนะฮะเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้บุพครั่งฟุตบอลไทยครับ